คลิปนี้หนุ่มทองแดงก็จะพาทุกคนมาเที่ยวภูเก็ตครับผม เมืองแห่งความขวัญของหลายๆคนที่อยากจะมาสัมผัสครับผม หนุ่มทองแดงก็จะพาคลิปความประทับใจหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่หนุ่มทองแดงและครอบครัวเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกันมาให้พี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มทองแดงได้รับชมกันครับผม ติดตามชมกันเลย สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแรเตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาอยู่ที่เซ็นทรัล ภูเก็ตครับผมนี่ สวยงามอลังการมากครับผมวันนี้ นี่น้องสาเกตา โดยความตั้งใจของหนุ่มทองแดงจะไปถ่ายอโพเดียมที่เลี้ยงปลามาให้พี่น้องชม แต่ว่าด้วยกฎกติกาอะไรมากมายหลายอย่าง หนุ่มทองแดงก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่แหลมพรหมเทพเพื่อจะรอดูพระอาทิตย์ตกดินครับผม เราก็เดินทางต่อมาที่แหลมพรหมเทพ ซึ่งหนุ่มทองแดงก็ไม่ได้แวะแหลมพรหมเทพเหมือนกันครับผม เพราะว่า หนุ่มทองแดงไปเดือนพฤศจิกายนก็เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่การท่องเที่ยวบูมมากครับผม ทั้งพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวต่างประเทศเยอะแยะกันไปหมดเลย ที่จะมาเราชมพระอาทิตย์ตกดิน หนุ่มทองแดงก็เลยพามาต่อที่กังหันลมซึ่งอยู่ห่างไม่ห่างจากแหลมพรหมเทพ มองกันสามารถเห็นกันได้เลยครับผม มุมนี้สวยงามมาก แต่นั่นแหละหนุ่มทองแดงมารอพระอาทิตย์ตกดิน แต่โชคไม่ค่อยเข้าข้างสักเท่าไหร่ ดวงอาทิตย์ดูไม่เห็นครับผมวันนั้น แต่บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลยครับผม บรรยากาศร่มรื่น นักท่องเที่ยวก็ล่องเรือ เต้นร้องรำทำเพลงกันอยู่ในเรือครับผม ส่วนหนุ่มทองแดงและครอบครัวเราก็อยู่กันด้านบน ส่องรอดู พระอาทิตย์จะตกดินตกน้ำ แต่นั่นแหละครับผม บรรยากาศ มืดคว้ามัวดิน เราก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกอย่างเดียว แต่ นี่แหละครับผม บรรยากาศที่เอามาฝาก เอฟ ซี หนุ่มทองแดงทุกคนครับตอนนี้หนุ่มทองแดงก็มาอยู่ที่ แหลมพรหมเทพครับผม ซึ่งมารอดู พระอาทิตย์ ตก ตกน้ำกัน <laughs> ที่แหลมพรหมเทพก็คือ ดูพระอาทิตย์ตกน้ำครับผมไม่ใช่ตกดิน
ตกทะเล พระอาทิตย์ตกทะเล
บริเวณนี้ก็ จะมีเรือนักท่องเที่ยวเรือยอชต์อะไรเยอะแยะเลยครับผม ผู้คนก็มารอดูกันเยอะแยะเลยครับผม บรรยากาศตอนนี้ ก็เป็นเวลา อ่า ห้าสี่สิบก็คือสิบเจ็ดนาฬิกาหกสิบ ห้าสี่สิบนาที ก็ประมาณ สิบ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่ามาลุ้นกันว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ไหม เพราะตอนนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม มืดครึ้มเยอะครับผม นอกจากเวลาที่เราจะหาวันเวลาที่มาท่องเที่ยวแล้ว สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่ง คือเราจะต้องเตรียมการว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไร และป้องกันความผิดพลาดไว้หลายๆอย่างด้วยนะครับผม นี่หนุ่มทองแดงก็จะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ เดินทางกลับไป หาที่พัก นี่บรรยากาศ ว่าจะรอพระอาทิตย์นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วครับผม แต่ ยังแจ้งสว่างเลย แล้วก็ไม่เห็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์หายไปแล้ว ถึงทีนี้เราก็กำลังเดินทางลงควน ตรงนี้บริเวณที่จอดรถก็เขาจะให้จอดด้านบนครับผม ซึ่งรถก็เต็ม หนุ่มตรงนี้ก็ไปจอดแปะริมทางเอาด้านล่าง ดูนักท่องเที่ยวพี่น้องเออเยอะแยะไปหมดนี่ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างประเทศ แล้วเหลงกันใจรู้เรื่องนี่ <laughs> นี่แหละครับผม การเดินทางของครอบครัวหนุ่มทองแดง เราก็ไป ตอนนี้ก็ใกล้จะครบสิบสี่จังหวัดภาคใต้แล้วครับผม เราเดินทางกันไปเรื่อยๆ รุ่งเช้าสว่างเราก็เดินทางไปหาอาหารรับประทานกันก่อนเลยครับผม เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อดังมาก หมอมูดง เราก็มึนๆอยู่ว่าหมอมันต้องรักษาคนไข้คนป่วยเลย แต่นี่เป็นร้านอาหารครับผม มีอาหารบ้านๆแต่อร่อยมากพี่น้องเออ แต่หนุ่มทองแดงแนะนำไว้ก่อนเลย ถ้าพี่น้องขึ้นเกาะ อย่าไปสั่งหมู อย่าไปสั่งเนื้อนะครับผม มันแพง แต่พี่น้องสั่งปลาพี่น้องเออ ถ้าสั่งปลานี่ถูกมากเลยครับผม อาหารแนะนำของร้านนี้ก็มีมากมายหลายเมนูมากเลยครับผม แถมน้ำพริกมาด้วย สิ่งที่สำคัญนี่ปลาทูยัดไส้โอ้อร่อยพี่น้องเออ หนุ่มทองแดงกับครอบครัวก็ได้รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อย อร่อยเช็คอินเช็คเอาท์อะไรแต่ก็เดินทางต่อกันเลยครับผม หนุ่มทองแดงก็ตั้ง จี พี เอส มุ่งตรงไปเลยครับผม ป่ากล้วย เฮ้ยไม่ใช่ป่าตองครับผม
สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาอยู่กันที่ ภูเก็ต หาดป่าตองครับผม นี่หาดป่าตองตอนนี้ก็คึกครื้นมากเลยครับผม
เหมือนกับเมืองฝรั่งเลย เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับผม โอ้ ทะเล นี่คือหาดป่าตองครับผม นี่น้องสักยันดาก็กำลังถ่ายรูปกับ ต้นพร้าว ครับผมนี่คือหาดป่าตองครับผม จังหวัดภูเก็ต วันนี้ก็เป็น วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ก็เป็นเดือนแห่งการ ส่งท้ายลากันไป อีกปีครับผม ครับวันนี้หนุ่มตรงนี้ก็พาน้องพิพัฒน์มาเที่ยวทะเลกัน ถึงแดดจะร้อนเราก็ ยังพอทนได้ครับผม <laughs> แต่เราดู อาบแดดอย่างสบายเลยครับผม เราเป็นประเทศเมืองร้อน เราก็ถือว่าร้อน ปกติ แต่เขาเป็นประเทศเมืองหนาว เขาถือว่า เป็นสิ่งที่เขา ชอบมากครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศของหาดป่าตองภูเก็ตครับผมควารังอะไรมากมายเลยหนุ่มทองแดงก็เล้งไม่ถูกเลยพี่น้องเออเพราะว่าควารังทักทายฮัลโหลฮัลโหลถึง <laughs> นี่แหละครับผมบรรยากาศที่เก็บมากวากพี่น้องที่จะมาเที่ยวภูเก็ต นี่ถ้าใครพูดฝรั่งพูดอังกฤษเป็นสบายสบายเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรเราพูดไม่เป็นเราก็พูดแต่เราลาวแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงทีนี้นี่แหละครับผมบรรยากาศ อ่าครึ้มคว้าครึ้มขนแต่ ก็เรียกว่าบรรยากาศดีมากสำหรับ การท่องเที่ยวแบบนี้ฝนไม่ตกบรรยากาศดี มีเรือใหญ่เรือยอชต์มาจอดรออยู่ สิ่งสำคัญไฮไลท์ของ ป่าตองก็คือนี่แหละครับผมร่มร่มที่พานักท่องเที่ยวเหินหาวกลางอากาศได้เลย เขาใช้ เรือเรือสปีดโบ๊ทในการลาก นักท่องเที่ยวชอบกันมากครับผม ไปต่อแถวต่อคิวกันเยอะแยะเลย แต่หนุ่มทองแดง <laughs> ฮ่าคงจะไม่ขึ้นไปครับผมตรงไหนขึ้นไม่รอดแน่เลย <laughs>
เลยครับผมเราก็ แค่มาเดินเที่ยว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  แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับครับผม เพราะว่า เราก็ไม่มีภารกิจอะไรเพียงแค่ มาเที่ยว ให้พอได้ถึงภูเก็ต แล้วก็ ให้ถึง หาด ป่าตอง ก็ถือว่าเรามาถึงภูเก็ตแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ใครที่มีเวลาว่างก็ พากันมาเที่ยวนะครับผมมาเดิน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 แล้วก็กลับ <laughs> ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
ก่อนจะกลับบ้านหนุ่มทองแดงก็มีไฮไลท์อีกที่หนึ่งครับผมเป็น ทางกลับก็คือบ้านกลับหัวนั่นเองครับผมใครอยากมึนอยากงงอยาก เปลี่ยนบรรยากาศให้มันกลับหัวก็ลองแวะกันมาดูครับผมบรรยากาศที่นี่ ก็เรียกว่าบ้านกลับหัว ทุกอย่างมีทั้งพื้นล่างทั้งพื้นบนกลับหัวเมาเม็ดนี่พี่น้องเออลองมาสัมผัสกันดูครับผม
ครับ เอาเลยน้อง เออยับไปข้างในเลย น้องจับที่ส้มจับที่ส้ม อ่าโอเค หนึ่งสองสามเดี๋ยวยิ้มสวยๆไปก่อน หนึ่งยิ้ม ยิ้ม เอาจริงเหรอโอเคโพ่โพ่กันนะ ชัดเจนครับมาเลยมาเลยครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คือวันนี้นะเวลาถ่ายภาพที่เราถ่ายปกติได้เลยนะไม่ต้องจับกล้องถ่ายแต่ทุกภาพที่เราถ่ายเราจะต้องให้เห็นเฟอร์นิเจอร์คนถ่าย ข้างหลังเราจะถ่ายครึ่งตัวก็ได้เต็มตัวก็ได้ใช่ถูกต้องแต่ว่าเราต้องต้องการข้างบนเพราะว่าเวลามุ่นภาพ
ค่อยๆตัดได้ใช่ไหม
ต้องรับเทค ใช่ไหมนี่การมันจะกลายเป็นบานปกติจะกลายเป็นเราติดไว้ด้วย อ่าส่วนส่วนวิธีการเล่นคือเราต้องจับ เหมือนกับเราหกทุ่ม ดันด้วยมือ ดันด้วยมือ เอาหัวเตะก็ได้ทำ
ครับตอนนี้หนุ่มตรงนี้ก็มาอยู่ที่บ้านกลับหัวครับผมทุกอย่างกลับหัวไปหมดเห็นไหมนี่ ทุกอย่างกลับหัวไปหมดเลย นี่ตอนนี้ก็ มาอยู่ ชั้นดาดฟ้า นี่ โอ้ย นี่เดินกับนิ้วเดินกับนิ้วมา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  เดินกับนิ้วเลยครับผม <laughs> เดินกับสองนิ้วเดินกับสองนิ้ว โอ้ยต้องเดินลงล่างแล้ว แน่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  ไปไปไป
นี่แหละครับผมก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของบ้านกลับหัวครับผม พี่น้องเข้าใจเทคนิคกันหรือยังเทคนิคก็คือเขาจะติดทุกอย่างไว้บนเพดานนั่นเองครับผม แล้วเมื่อที่เราถ่ายรูปในการถ่ายรูปปกติเลย แล้วเราก็ทำการพลิก พลิกในเครื่องโทรศัพท์ของเราพลิกรูป เราก็จะได้กลับหัวแบบนี้เลยครับผม อันนี้ต้องไปสัมผัสกันเองพี่น้องมีความน่าตื่นตาน่าตื่นใจและอีกหลายๆมุม ที่เป็นกาล่างที่เขาจัดไว้ให้เราเล่นครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เถื่อนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาอยู่ที่สะพานสารสินครับผม นี่คือสะพานเก่าสารสิน ที่เขาอนุรักษ์ไว้ ให้คงอยู่ซึ่ง ความรักของหนุ่มสาวครับผม แต่ตอนนี้หลายคนก็มาตกเบ็ดกันตรงนี้ ปลาเยอะแยะเลย นี่ด้านหลังก็เป็น เขียนว่าสะพานสารสินครับผม มาดูบรรยากาศกัน ตอนยามเย็น นี่แหละครับผมสะพานสารสินค่อยผ่านไปภูเก็ตก็สามารถแวะลงมาจากพานข้างบนเลี้ยวลงมาได้ครับผมข้างล่างนี้สะพานยังอยู่ สวัสดีครับ